เย้นะครับเอาละฮะนะหลายๆคนก็คงจะรู้คำตอบกันแล้วนะครับกับคำตอบของ3คำที่หายไปตะกี้นี้นะครับผมกับเพลงนี้ครับไม่รักไม่ต้องของนิวจิ๋วนั่นเองนะครับผมเอาละนะเดี๋ยวเราไปดูใน Facebook กันครับว่าทุกคนตอบอะไรกันมาบ้างครับผม นะฮะตอบมาว่า ความจำเพราะใจฉันความจำสั้นแต่รักฉันแต่รักฉันโอ้โห เพราะว่าใจฉันยังอ่อนแอนี่ตอบถูกนะฮะอันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับคิดถึงคุณเกิดปี <laughs> เกิดปีแม่นี่มันสี่คำนะฮะยังอิ่มแปร่ อ่อนหัด ยังนะยังอ่อนเอียนอะไรอะไรวะเนี่ยยังอ่อนแออ๋ออ่อนเอียนอ๋อโอเคนะครับ <laughs> เพราะใจฉันปิดแอร์ที่วงเล็บหนาว <laughs> ดีนะฮะชอบนะ เพราะใจฉันไม่มีเงินอันนี้มันไม่ลงนะไม่ลงเท่าไหร่นะฮะยังอ่อนแอ เพราะใจฉัน ยังไม่ได้กินข้าวหัวใจกินข้าวได้ด้วยเว้ยนะครับโอเคนะครับก็เพราะฉันหิวข้าวนะครับ เพราะยังเวียงแห นะฮะยังอ่อนแอก็เวียงแหโอเคโอเคใช้ได้นะครับมีอะไรอีกไหมนะยังอ่อนแอจริงๆนะกินตุ๊กแก <laughs> โอเคกินตุ๊กแกชอบอันนี้ชอบนะฮะชื่ออะไรนะที่บอกว่ากินตุ๊กแกเนี่ยนะ คุณอะไรนะคุณอะไรนะ แล้วฉันกินตุ๊กแกนะครับผม คุณกฤษดานะแสดงว่าพี่คนนี้ต้องเป็นคนที่ชอบกินตุ๊กแกมากๆแน่เลยนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับทุกๆสายที่ไม่ใช่ทุกๆสายสินะฮะทุกๆข้อความที่ส่งเข้ามานะครับก็ต้องบอกว่าหลายคนก็มีไอเดียพิเศษนะครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเพลงนะครับมันมีเมโลดี้ของมันอยู่นะครับอยากให้ เลือกคำที่ตรงนะครับแล้วก็ สามารถที่จะร้องแล้วแบบไม่ขัดนะฮะไม่เขินเท่าไหร่นะครับลองส่งกันเข้ามานะครับในคราวหน้านะครับ เอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปดู Facebook กันอีกทีดีกว่านะครับมีใครขอเพลงอะไรเข้ามากันบ้างนะครับเฉลยเหรอแหมไม่ต้องเฉลยแล้วมั่งรุ่นเนี้ยนะฮะดูเฉลยหน่อยก็ได้ตามพิธีนะครับไปดูเฉลยกัน ยังอ่อนแอนั่นเองนะครับแต่ผมชอบคำว่าตุ๊กแกมากกว่านะฮะ โอเคนะครับก็ ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากไม่ยากเพลงมันไม่ยากเท่าไหร่เพลงเขาดังนะครับเอาล่ะนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีแฟนๆนะครับขอเพลงอะไรกันเข้ามาบ้างครับ ขอเพลง ให้พี่รุจนะ พาไปป่าช้าหลังวัด อ๋อมันก็พาพี่รุจไปเหรอโอ้พี่รุจกลัวผีครับไม่ไหวนะฮะพาไปเชียงคานนะกับเพลงกันละกันอ๋อโอเคอยากไปญี่ปุ่นค่ะไปดูพิกมอส แน่นอนครับเดือนพฤษภาคมนะครับไปเลยนะครับจำได้ด้วยคิดถึงวีเจรุจมากๆครับไปถนนคนเดินครับเชียงใหม่คนเยอะดีไหนๆก็ได้เดทกับศิลปินทั้งทีพาไปเช็คเรตติ้งสักหน่อยแน่โอเคนะครับอันนี้เป็นพวกชอบอวดนะฮะ <laughs> ไปญี่ปุ่นไปถ่ายรูปสาวๆสวยๆกับพี่รุจนะครับทำไมไม่มีสาวๆล่ะนะครับสวัสดีครับพี่รุจขอเพลงรักแท้แปลว่าเธอหน่อยค่ะตะกี้เปิดไปแล้วใช่ไหมนะฮะว่ากำลังชมวีเจรุจนะครับขอบคุณมากครับนะฮะอยากไปสวนผึ้ง ราชบุรีค่ะน่าจะน่ารักอากาศดีไปกันนะพี่รุจแหมโทษนะครับผมจำได้นะครับว่าคุณอายุมากกว่าผมนะครับ <laughs> เรียกเราพี่เฉียวนะฮะใต้ผ้าห่มของพี่ซานิค่ะเปิดให้หน่อย เอ๊ะมันคนละค่ายนี่นะฮะแหม ขอเพลงสิ่งที่ตามหาหน่อยอันนี้ของเกสโนวาโอเคนะครับไปเดทกับพี่รุจบนดวงจันทร์เลยโอ้โหตายแล้วนะครับ ถ้าไปกับพี่รุจบนดวงจันทร์นี่ผมว่าเราอาจจะนอกใจไปชอบกระต่ายก็ได้นะครับ <laughs> เอาล่ะนะฮะก็หลายๆความคิดเห็นนะครับก็ขอเข้ามาเดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดให้นะครับแล้วก็ topic ของเรานะครับก็ยังมีอยู่นะครับอย่าลืมนะครับลองส่งเข้ามานะครับกับคำถามไม่ใช่สิ topic ที่ว่าคุณอยากจะไปเดทที่ไหนนะครับที่เป็นสถานที่สุดชิคนะครับกับคนที่คุณรักศิลปินที่คุณรักนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่าเพลงนี้ผมยังไม่เคยฟังเหมือนกันนะครับก็เป็นเพลงที่ เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับที่ วง Instinct นะครับได้ร่วม ทำเพลงนะครับกับวง River นะครับซึ่งเป็นวงที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราก็ยังไม่เคยได้ฟังเหมือนกันนะครับลองไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะครับกับเพลงที่ชื่อว่า Light ครับผม